สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
นาน่าอดทนกับการสอนของหลานเซียนหยูมาก เธอบอกและแนะนำเขา และสิ่งที่นำทางพลังงานทั้งสองนี้คือพลังวิญญาณของเขาเอง ความจริงแล้วกระบวนการชี้นำยังเป็นกระบวนการบูรณาการร่วมกันอีกด้วย ชีวิตในวันหยุดครั้งต่อไปของหลานเซียนหยูกลายเป็นเรื่องปกติเขาต้องฝึกซ้อมวันละ2 ครั้งในตอนเช้า และตอนเย็นในตอนบ่าย ข้าจะให้เจ้าเรียนรู้บทเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรม หนานเจิงและหลานเซียวไปทำงานหลังเลิกงาน นาน่าอยู่กับเขาและสอนเขาทุกวัน หลังจากช่วงเวลาแห่งความมั่นคงหลานเซียวและหนานเจิง รู้สึกโล่งใจกับนาน่า ชีวิตของนาน่าเรียบง่ายเกินไป เธอกินน้อยมาก นอกจากจะสอนหลานเซียนหยานแล้ว เธอก็กลับไปที่ห้องของเธอ หรือมองออกไปนอกหน้าต่าง ในวันหยุดสุดสัปดาห์เมื่อหลานเซียวและหนานเจิงพาหลานเซียนหยานออกไปเล่น พวกเขาเชิญเธอ แต่เธอไม่ไป เธอจะอยู่แต่ในบ้าน ความสัมพันธ์ระหว่างหลานเซียนหยานและนาน่าอบอุ่นขึ้น เด็กส่วนใหญ่ไม่ชอบการเรียนรู้และการฝึกฝนมากนัก ท้ายที่สุด มันเป็นกระบวนการที่น่าเบื่อ แต่ทว่าเมื่อนาน่ามาหลานเซียนหยานรู้สึกเสมอว่า การได้ฝึกฝนกับเธอเป็นสิ่งที่มีความสุขมาก นาน่ามักจะมีวิธีดึงดูดความสนใจของเขา และแนะนำเขาด้วยวิธีการต่างๆ เมื่อการฝึกฝนเป็นที่น่าพอใจ ผลตามธรรมชาติจะดีกว่านอกเหนือจากการพัฒนาพลังวิญญาณอย่างช้าๆแล้ว ด้านอื่นๆก็มีความก้าวหน้าอย่างมาก นาน่าจะออกไปข้างนอกวันละครั้ง และเมื่อเธอกลับมา เธอจะนำวัตถุดิบคุณภาพสูงกลับมาหลานเซียวและหนานเจิงพวกเขาไม่รู้ว่านาน่าเอามาจากไหน แต่พวกเขาคิดว่านาน่าเป็นราชทินานามพรหมายุทธมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีส่วนผสมคุณภาพสูง ท้ายที่สุดแล้วสำหรับลูกชายของเธอ และหลังจากที่หลานเซียวเคยยืนยันว่า ส่วนผสมที่นาน่านำกลับมามีคุณค่าเพียงใด เธอก็เลิกพูดถึงการให้เงิน เพราะจ่ายไม่ไหว ด้วยวิธีนี้วันหยุดของหลานเซียนหยานได้สิ้นสุดลงแล้วสำหรับเขาแล้วนี่เป็นวันหยุดที่มีความสุขอย่างแน่นอน เขาได้ไปที่ดาวเทียนโตขึ้นยานอวกาศและได้อาจารย์สอนพิเศษที่ดีกลับมา ท่านอาจารย์นาน่าข้าจะไปโรงเรียนแล้ว ท่านจะยังสอนข้าไหมหลานเซียนหยูจับต้นขาของนาน่าและเงยหน้าขึ้นมองเธออย่างน่าสงสาร ใช่ อาจารย์จะไม่ไปไหน อาจารย์จะยังสอนเจ้าและรอเจ้าอยู่ที่บ้าน เยี่ยมมาก ท่านอาจารย์นาน่า ข้าชอบท่านมาก กอดข้าสิ กอดข้าไว้ นาน่าอุ้มเขาขึ้นมา หลานเซียนหยูร่วมกันกับเธอแล้วจูบเขาบนใบหน้าของเธอ นาน่าตกใจเล็กน้อย แต่ดวงตาของเธอดูเหมือนจะละลายแล้ว และเธอก็แนบแก้มของเธอไปที่หลานเซียนหยู เซียนหยูไปกันเถอะ ไม่งั้นเราจะสาย หลานเซียวหันศีรษะของเธอและปฏิเสธที่จะปล่อยให้ตัวเองอิจฉาลูกชายของเธอ ท้ายที่สุดมันยากที่จะต้านทานการดึงดูดของผู้หญิงสวยที่บ้านทุกวัน โชคดีที่หลังจากลูกชายของเขาไปโรงเรียน เขากำลังจะเข้าร่วมการเดินทางสำรวจ หลังจากดูหลานเซียนหยูออกไปแล้วนาน่าก็กลับไปที่ห้องของเธอปิดประตู นั่งบนเตียงนั่งสมาธิ ตาของเธอปิดและร่างทั้งหมดของเธอก็เข้าสู่สภาวะที่เงียบสงบหลังจากวันหยุดสำหรับเด็กตามธรรมชาติของเด็กจริงๆแล้ว จะมีความคาดหวังบางอย่างที่ไปโรงเรียน หลานเซียนหยูลงจากรถและบอกลาหลานเซียวก่อนที่เขาจะรอไม่ไหวที่จะเข้าโรงเรียน หยูซิน อาจารย์ประจำห้องที่สองชั้นปีที่หนึ่งกำลังรออยู่ที่หน้าประตูชั้นเรียนทุกเช้า เธอจะรอที่นี่นับนักเรียนเข้าเรียนทีละคน เธอเห็นหลานเซียนหยูจากระยะไกล เป็นเพราะรูปร่างหน้าตาของเด็กโดดเด่นจนเธอไม่สามารถที่จะละสายตาได้ สวัสดีครับท่านอาจารย์ หลานเซียนหยูเข้ามาใกล้และคำนับหยูซินด้วยความเคารพ สวัสดีเซียนหยู หยูชินกล่าวด้วยรอยยิ้ม อะไรนะข้าไม่ได้เจอเจ้าในวันหยุดดูเหมือนว่าเจ้าจะโตขึ้น ใช่เหรอครับ ขอบคุณมากอาจารย์ หลานเซียนหยูกล่าวด้วยรอยยิ้ม เข้ามาก่อนหยูซิน พูดขึ้น ไม่มีอาจารย์คนไหนที่ไม่ชอบเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนท้ายของภาคเรียน เขายังได้ต่อสู้และเอาชนะเย่หลิงถง นักเรียนที่มีพรสวรรค์มากที่สุด ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดด้วย แต่ทว่าหลานเซียนหยูก็เอาชนะเธอ มันน่าภูมิใจมากจริงๆสำหรับห้องเรียนที่สองหยูชินก็รักเขามากขึ้นเรื่อยๆ หลานเซียนหยูทันใดนั้น เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น หลานเซียนหยูหันกลับมา และเห็นห้องเรียนถัดไป นั่นคือประตูของห้องเรียนที่หนึ่ง ห้องเรียนที่หนึ่งเย่หลิงถง เป็นผู้ดูแลห้องเรียนชะโงกศีรษะออกมา และโบกมือให้เขา มีอะไรงั้นเหรอ หลานเซียนหยูถาม เย่หลิงถงกล่าวว่ามานี่ก่อน ข้ามีอะไรจะบอกเจ้า ไม่ดีกว่าข้าจะเข้าเรียนแล้ว หลานเซียนหยูไม่รอให้เย่หลิงถงพูด แต่เขารีบไปที่ชั้นเรียนของเขาแล้ว คิ้วของเย่หลิงถงเลิกขึ้น หลานเซียนหยู เจ้ารอข้าอยู่ที่นั่น หยูชินไม่ได้ดุเช่นกัน แต่คิดว่ามันสนุกและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ หลานเซียนหยูเก่งที่สุดในห้องที่สอง เย่หลิงถงก็เป็นผู้นำในห้องที่หนึ่ง แต่สองคนนี้ไม่ลงรอยกัน เย่หลิงถงต้องการที่จะเหนือกว่าหลานเซียนหยูในทุกด้านเสมอ แต่เธอไม่เคยทำสำเร็จ อาจารย์ชอบดูการแข่งขันแบบนี้ ผู้ที่มีการแข่งขันจะเติบโตเร็ว โรงเรียนวิญญาจารย์เปิดกว้างที่สุดในแง่นี้ เมื่อระฆังดังขึ้นเป็นครั้งที่สอง ภาคเรียนใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น เนื่องจากเป็นภาคเรียนที่สองของชั้นปีที่หนึ่งและไม่มีอะไร แม้แต่พิธีเปิดดังนั้น มันจึงเข้าสู่การเรียนรายวิชาโดยตรง ปีที่หนึ่งของห้องที่สองเป็นของหยูชินเอง หลังจากวันหยุด ข้าไม่คิดว่าพวกเจ้าขี้เกียจอยู่บ้านมากเกินไป เรามาทดสอบพลังวิญญาณกันเถอะ นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะแสดงว่าเจ้าขี้เกียจในช่วงวันหยุดหรือไม่ จากนั้นบ่ายวันนี้ ห้องเรียนใหญ่ ภาคปฏิบัติการเผชิญหน้าโดยรวมของเรากับห้องที่หนึ่ง ถ้าเจ้าชนะเจ้าจะได้รับรางวัล ถ้าเจ้าแพ้ หยูชินยิ้มอย่างไร้ความปราณีทันใดนั้นหลานเซียนหยูก็รู้สึกว่าหลังของเขาเย็นเล็กน้อย เขามีการเรียนภาคปฏิบัติกับห้องที่หนึ่งหรือไม่ ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียใจที่ไม่ควรปฏิเสธการตัดสินใจของเย่หลิงถงในตอนเช้า แต่ทว่าข้าไม่กลัว นาน่า เมื่อคิดถึงความก้าวหน้าในการเรียนกับเธอในวันหยุดนี้ เซียนหยูมีพลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 12 พลังจิตอยู่ที่ 32 มีความก้าวหน้า เขาไม่เกียจคร้านเลยในช่วงวันหยุดนี้ หยูชินทดสอบพลังวิญญาณและพลังจิตวิญญาณของหลานเซียนหยูเป็นคนแรก สิ่งที่หยูชินไม่รู้ก็คือการทดสอบพลังจิตของหลานเซียนหยูนั้นไม่ถูกต้อง เพราะเขาต้องเสียสมาธิเพื่อควบคุมกระแสวังวนทองและเงินในร่างกายของเขา ตามที่หยูชินคาดไว้ ยังมีนักเรียนที่เกียจคร้าน แต่สาขาซือหลัวอยู่ภายใต้โรงเรียนเทียนตู่โดยตรง และคุณภาพโดยรวมของนักเรียนที่สามารถเข้าเรียนที่นี่ได้นั้นสูงมาก ไม่มากก็น้อย เรามีความคืบหน้าในช่วงวันหยุด หลังจากการทดสอบทั้งหมดหยูชินมองไปที่หลานเซียนหยูซึ่งกำลังตั้งใจฟังและถอนหายใจ เด็กคนนี้ได้รับการกล่าวขานว่าเกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณที่สมบูรณ์ซึ่งดีที่สุดแต่ทว่าหนึ่งภาคการศึกษาผ่านไปแล้ว แต่พลังวิญญาณได้รับการพัฒนาเพียงหนึ่งระดับ ซึ่งช้าที่สุดในอัตรานี้ เป็นการยากที่จะบอกว่า เจ้าสามารถไปถึงระดับ 20 เมื่ออายุ 12 หรือไม่ หากเจ้าไม่สามารถไปถึงที่นั่นได้ เจ้าก็ไม่สามารถเข้าเรียนโรงเรียนที่ดีกว่านี้ได้ หลานเซียนหยูฟังอย่างระมัดระวังในชั้นเรียน สิ่งที่หยูชินพูดนั้น แตกต่างจากสิ่งที่นาน่าสอน นาน่าใช้การฝึกฝนภาคปฏิบัติกับเขาหยูชินพูดถึงความรู้พื้นฐานเพิ่มเติม ในความเป็นจริงสิ่งที่สัมผัสหลานเซียนหยูมากที่สุดก็คือนาน่าเป็นวิญญาจารย์ที่ทรงพลัง วิญญาจารย์นั้นน่าสนใจมากทีเดียว การส่งเสริมความสนใจทำให้เขาจริงจังกับการเรียนมากขึ้น ในช่วงบ่าย ชั้นเรียนการต่อสู้จริงก็มาถึงตามสัญญา เมื่อหลานเซียนหยูเห็นเย่หลิงถงอีกครั้ง เขากำลังจ้องมองเธอด้วยความโกรธ หลานเซียนหยูจงใจเบนสายตาไปทางอื่น และไม่มองไปหาเธอ แต่เย่หลิงถงได้เริ่มที่จะเข้ามาหาเขาแล้ว หลานเซียนหยูข้าจะดูว่าข้าจะทำอย่างไรกับเจ้าได้บ้างในภายหลัง เย่หลิงถงกล่าวอย่างมุ่งร้าย หลานเซียนหยูโค้งปากของเขาและพูดว่า ข้าไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำให้น้ำทั้งตัวเปียกครั้งสุดท้าย เย่หลิงถงโกรธมาก มันไม่ใช่ครั้งนี้แน่นอน พ่อสอนวิธีช่วยผู้มีอิทธิพลต่อข้าตราบเท่าที่ทักษะวิญญาณของข้ามีผล เจ้าจะเอาชนะข้าได้อย่างไร เมื่อทักษะวิญญาณของเจ้ามีแค่10 ปี เจ้าจะได้รู้ในภายหลัง รวมพลจากเสียงของอาจารย์ นักเรียนทั้งสองห้องมายืนเข้าแถว กฎของการฝึกฝนนั้นง่ายมาก แต่ละห้องจะส่งนักเรียนออกไปทีละคน ผู้แพ้จะถูกคัดออกและผู้ชนะจะสามารถเล่นต่อไป จนกว่าจะถูกคัดออกสุดท้าย ห้องก็ถูกคัดออกเพื่อให้แพ้ในการต่อสู้จริง เลิกเรียนแล้ววิ่งรอบสนามสำหรับคนที่แพ้เข้าใจไหม อาจารย์ใหญ่ประจำห้องที่หนึ่งพูดด้วยความมั่นใจเต็มร้อย แม้ว่านักเรียนชั้นปีที่หนึ่งจะยังเล็ก แต่หลายคนไม่มีทักษะวิญญาณแต่ท้ายที่สุดแล้ว คุณภาพทางกายภาพของวิญญาจารย์ ของแผนกโจมตีที่แข็งแกร่งโดยทั่วไปนั้นดีกว่าของแผนกควบคุมดังนั้น จึงยังมีข้อดีโดยรวมอยู่ คนแรกห้องที่หนึ่งหวงฉีฟาน แต่ทว่าอาจารย์ใหญ่ประจำห้องที่หนึ่งก็เรียกนักเรียนที่ถูกส่งออกไปเป็นคนแรกเช่นกัน หยูชินมองไปที่เขาคิดเกี่ยวกับมันและพูดว่าหลานเซียนหยู หลานเซียนหยูตกตะลึง เขาไม่ได้คาดหวังว่าหยูชินจะเรียกเขาเป็นคนแรก หยูชินมีความคิดของเธอเอง เธอได้ยินคำพูดของเย่หลิงถงก่อนหน้านี้ เธอยังรู้บางอย่างเกี่ยวกับเย่หลิงถง พ่อของสาวน้อยเป็นตัวตนที่ยอดเยี่ยม ตั้งแต่ที่เขาบอกว่ามีวิธีการใช้ทักษะวิญญาณ มันลำบากมากขึ้นจริงๆ แต่ในฐานะผู้นำห้องเย่หลิงถงต้องนั่งด้านหลังหลานเซียนหยูเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มีทักษะวิญญาณเห็นได้ชัดว่ามีทักษะวิญญาณที่ดีกว่าไม่มี เธอคิดว่าเป็นการดีกว่าที่จะเรียกหลานเซียนหยูให้เร็วกว่านี้ เพื่อที่เขาจะได้ชนะอีกหลายคนข้างหน้า เริ่มได้อาจารย์พูดขึ้น หวงฉีฟานตะโกน แสงสีเหลืองอ่อนปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขา และร่างกายเล็กๆของเด็กอายุ6 ขวบก็ขยายออกอย่างเห็นได้ชัด และเติบโตจนสูงเท่ากับเด็กอายุ9 ขวบ วงกลมของวงแหวนวิญญาณสีเหลืองก็ปรากฏขึ้นจากเท้าเช่นกัน มันส่องแสง แขนของเขาหนาและแข็งแกร่ง ทักษะวิญญาณแรก ความแข็งแกร่งของหมี ทันใดนั้นหยูชินก็มองดูฉากนี้ด้วยความตกตะลึง เธอจำได้ว่าหวงฉีฟานไม่น่าจะประสบความสำเร็จ เพราะเมื่อภาคการศึกษาที่แล้วเขาไม่มีวงแหวนวิญญาณ วิญญาณหมีเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ชนิดหนึ่ง มีความสามารถในการควบคุมคุณสมบัติของดิน หวงฉีฟานไม่เพียงมีวงแหวนวิญญาณดวงแรกเท่านั้น แต่ยังมีอายุ100 ปีอีกด้วย เห็นได้ชัดว่าสภาพครอบครัวของเขาค่อนข้างดี แต่ทว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของหลานเซียนหยูเป็นน้ำ ซึ่งเป็นข้อเสียอย่างแน่นอนสำหรับวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทพลังนี้ แต่ทว่ามันสายเกินไปที่จะคิดอะไร หวงฉีฟานได้พุ่งตรงไปยังหลานเซียนหยูแล้ว เมื่อเห็นร่างกายของหวงฉีฟานขยายใหญ่และแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลานเซียนหยูก็ตกใจเช่นกัน โดยไม่รู้ตัว เขาได้ก้าวถอยหลัง กงหญิงเฮาอาจารย์ประจำชั้นห้องที่หนึ่งกล่าวกับหยูชินอย่างภาคภูมิใจว่า อาจารย์หยูชิน ความสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญมาก ท่านคิดอย่างนั้นหรือไม่ หยูชินกอกตาสีขาวและพูดว่า พูดราวกับว่าท่านสามารถเอาชนะได้ แน่นอน นั่นคือเพียงกล่าวแค่นี้ดวงตาของกงหญิงเห่าแสดงสีหน้าตกตะลึงสถานการณ์ในสนามเปลี่ยนไปในเวลานี้ หลานเซียนหยูที่กำลังถอยกลับบิดย่านเงินครามด้านซ้ายรอบฝ่ามือเผชิญหน้ากับการโจมตีที่รุนแรงของหวงฉีฟานจิตใต้สำนึกของเขาหมอบลงหลบฝ่ามือที่เขาคว้าไว้และหันไปด้านหลังของหวงฉีฟานหลานเซียนหยูกระโดดขึ้นไปบนหลังของเขาบีบแท่งน้ำแข็งไว้บนมือซ้ายชี้ไปที่เสื้อของเขาและร้องว่าอย่าขยับเจ้าแพ้แล้วฉากนี้นับประสาอะไรกับหวงฉีฟานเองอาจารย์ทั้งสองก็ดูโง่เขลากระบวนการทั้งหมดเป็นไปอย่างรวดเร็วและดูเหมือนจะง่ายมากหลบหลีกหมุนตัวควบแน่นเป็นน้ำแข็งคู่ต่อสู้เสียการทรงตัวชิงความได้เปรียบจากสถานการณ์เข้าควบคุมจุดสำคัญของคู่ต่อสู้และชนะการต่อสู้ดูเหมือนว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่มันเกิดขึ้นกับเด็กอายุ7 ขวบมันดูไม่ปกติหยูชินเองก็มึนงงเล็กน้อยเด็กวัยนี้มักจะเอาหน้าชนกันเพื่อดูว่าใครแข็งแกร่งกว่าแม้ว่าพวกเขาจะมีทักษะแต่ก็ค่อนข้างหยาบ แต่ชุดของหลานเซียนหยางในตอนนี้ดูเหมือนกับเมฆที่วิ่งอยู่ มันง่ายและตรงไปตรงมามาก เขาเอาชนะหวงฉีฟานทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งงั้นเหรอ กงหญิงเหาพร่งออกมา และใบหน้าของเขาก็ดูน่ากลัว หยูชินมองไปที่หลานเซียนหยูที่กระโดดลงมาจากหลังของหวงฉีฟานและพึมพำ เมื่อกี้ท่านพูดว่าอะไรนะ ท่านกง ข้ากงหญิงเหาโกรธมาก หลานเซียนหยูคิดว่ามันแปลก เขาจะชนะได้อย่างไร เขาแค่ใช้ footwork ที่นาน่าสอนเขา การควบแน่นน้ำแข็งเป็นสิ่งที่นาน่าสอนเขาเช่นกัน นาน่าบอกเขาในตอนนั้นว่า เขายังเด็กอยู่และความเสียหายของน้ำแข็งก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ในวัยนี้ ใช้ให้คล่อง นอกจากนี้ยังใช้พลังวิญญาณเพียงเล็กน้อย นาน่าสอนวิธีการต่อสู้ระยะประชิดด้วยแท่งน้ำแข็ง มันเป็นการต่อสู้ที่สูสี ถ้าเราฝึกฝนมาก เราจะสามารถใช้มันได้เป็นอย่างธรรมชาติ ท่านกง ให้ข้าทำเถอะ เย่หลิงถงรีบออกไป หวังฉีฟานก็ยืนขึ้นในเวลานี้ด้วยใบหน้าที่อธิบายไม่ได้ ชี้ไปที่หลานเซียนหยูและพูดขึ้นว่า เจ้ามันโกง เย่หลิงถงดึงเขา ไม่ต้องอาย มันเป็นทักษะที่ใช้ได้จริง เธอได้เรียนรู้การต่อสู้กับเย่เฟิงตั้งแต่เธอยังเด็ก เป็นธรรมชาติที่มองเห็นหลานเซียนหยูไม่โชคดีในตอนนี้ เห็นได้ชัดว่าเขามีวิธีการต่อสู้ระยะประชิด เธอมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอฝึกฝนมาตั้งแต่ยังเด็กแม้ว่าเธอจะคิดว่า หากเธอไม่มุ่งมั่นที่จะเอาชนะหลานเซียนหยูด้วยวิญญาณยุทธการต่อสู้เมื่อเธอเรียนจบ เธอก็สามารถเอาชนะเขาได้อย่างง่ายดายด้วยศิลปะการต่อสู้โบราณตราบเท่าที่เธอระมัดระวัง เธอไม่เคยลองมาก่อนในวันหยุดนี้ เขาถามตัวเองว่าเขามีความก้าวหน้าอย่างมากในทุกด้าน และพบวิธียับยั้งการถูกหลานเซียนหยูปราบปราม เอาละตกลง กงหญิงเฮาไม่สามารถนึกถึงใครก็ตามที่สามารถจัดการกับหลานเซียนหยูซึ่งมีทักษะการต่อสู้ที่แท้จริงที่พุ่งสูงขึ้น ความสามารถในการต่อสู้ของนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งอ่อนแอเกินไป และการใช้พลังงานไม่ใหญ่เกินไป มันทำให้เขาชนะได้ทั้งหมด หากเขาชนะมากกว่านี้ เขาอาจพลิกสถานการณ์ได้ ขอให้เย่หลิงถงผู้แข็งแกร่งที่สุดจงทำได้ดี เขาไม่สามารถรอได้เย่หลิงถงวิ่งออกไปและพูดว่าหลานเซียนหยูอย่าชะล่าใจข้าอยู่นี่ ในความเป็นจริงหลานเซียนหยูยังคงตกใจเล็กน้อย เขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเอาชนะอย่างง่ายดาย ทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติโดยปกติแล้ว เขาจะวิ่งไล่ตามนาน่าทุกวัน และนาน่าก็ชี้ให้เห็นถึงทักษะมากมายโดยธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น หากการเคลื่อนไหวของเขาผิดรูปนาน่าจะปล่อยกระแสน้ำตามธรรมชาติเพื่อกระทบกับสถานที่ที่ผิดรูปและทำให้ท่าทางของเขาเข้าที่ ทักษะบางอย่างใช้ในช่วงสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการหลบหลีกหรือไล่ล่า ได้รับการสอนมากที่สุด เมื่อหวงฉีฟานรีบไปหาเขาหลานเซียนหยูรู้สึกว่าเขามีข้อบกพร่องทั้งหมด และเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดในการพบเขา แล้วก็ชนะ ดูเหมือนว่าจะง่ายจริงๆ ในเวลานี้เมื่อได้ยินการมาของเย่หลิงถง เขาก็กระโดดลงมาจากหลังของหวงฉีฟาน และเฝ้าดูการปล่อยตัวเย่หลิงถงทันทีที่เขายกมือขึ้น เย่หลิงถงคำรามเสียงของมังกรส่งเสียงแผ่วเบา มีชั้นแสงสีขาวปะทุออกมาจากร่างของเธอ มันเป็นทักษะวิญญาณอายุ100 ปีของเธอ แต่ทว่าไม่เหมือนกันกับก่อนหน้านี้ แสงสีขาวเพิ่งปรากฏขึ้น และบรรจบกันภายในชั่วพริบตาต่อมา ใบหน้าที่สวยงามของเย่หลิงถงแดงขึ้นเล็กน้อยแต่เห็นได้ชัดว่า ผิวเป็นชั้นสีขาวเงินอ่อนๆดูเหมือนว่าความเร็วของเธอจะไม่ได้ลดลง แต่ความเร็วของเธอเพิ่มขึ้นอย่างมาก ร่างกายของเธอโก่งตัวเล็กน้อยดังนั้น เธอจึงหลีกเลี่ยงแท่งน้ำแข็ง ด้วยการแทงเพียงครั้งเดียว เธอก็มาถึงต่อหน้าหลานเซียนหยู
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ